มะม่วงปั่นทำยังไงให้น่ากิน มาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเรานำมะม่วง 100 กรัมเทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ มะม่วงนี้เป็นสดหรือว่าแช่แข็งก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกแล้วแต่หาได้นะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มปรุงเลยนะครับ เราใส่น้ำเชื่อมกลิ่นมะม่วงหรือว่าไซรัปมะม่วงนะครับ น้ำเชื่อมกลิ่นมะม่วงนี้เราใส่ไป 60 ml นะครับ เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราใส่ไป 10 ml นะครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดนะครับ นมสดนี้เราก็ใส่ไป 10 ml เหมือนกันนะครับ เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านี้เราใส่ไป 120 ml นะครับ เทลงไปในโถปั่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นนะครับ เกลือป่นนี้เราใส่ไปปลายช้อนชาหรือว่า 1 ฉึกนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นหรือว่าเพื่อเพิ่มเครื่องดื่มให้ของเรานะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำแข็งเปล่านะครับ น้ำแข็งเปล่านี้เราตักให้เต็มแก้วเลยนะครับ แล้วก็เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับ นำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน อันนี้คือเมนูมะม่วงปั่นหรือว่ามะม่วงสมูทตี้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตาม หรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคน วันนี้สอนทำแบบละเอียด สอนทำแบบง่ายๆเลยนะครับ ดูคลิปจบนี้สามารถทำตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ปั่นให้ละเอียดแล้วว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ วันนี้เราใช้แก้ว 16 ออนซ์นะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ กับเมนูมะม่วงปั่นหรือว่ามะม่วงสมูทตี้นะครับ ปั่นไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปั่นแบบเข้มข้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเทเลยนะครับ เทลงไปให้พูนแก้วเลยนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยเข้มข้นหอมๆมากๆเลยครับ หอมมะม่วงมากๆเลยครับ สมูทละมุนน่ากินมากๆเลยครับทุกคน เหมาะกับอากาศร้อนๆเลยครับ เมนูนี้ เทลงไปให้พูนแก้วเลยนะครับ เข้มข้นมากๆเลยทุกคน เห็นไหมครับ เหนียวเข้มข้นเลยครับ เทลงไปเลยนะครับ เทลงไปให้พูนแก้วเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งด้วยมะม่วงนะครับ แต่ตกแต่งด้วยมะม่วงสดนะครับ หั่นเป็นลูกเต๋านะครับ คีบแล้วก็วางลงไปเลยนะครับ ตกแต่งให้น่ากินหรือว่าตกแต่งให้สวยงามนะครับ ทุกคน วางลงไปเลยนะครับ สีสวยน่ากินมากๆ หอมๆเลยครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูมะม่วงปั่นหรือว่ามะม่วงสมูทตี้นะครับ สูตรนี้ท่านสามารถทำตามได้นะครับ